เขื่อนเจ้าพระยา การปรับลดระบายน้ำและการจัดการพื้นที่น้ำท่วมขังที่เร่งด่วน น้ำท่วมขังเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในปีนี้ แต่เขื่อนเจ้าพระยาได้ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมในการปรับลดความรุนแรงของสถานการณ์และเร่งจัดการพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขัง วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กรมชลประทานได้อัปเดตสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาและรายงานว่าเขื่อนเจ้าพระยาได้ปรับลดระบายน้ำเพื่อช่วยลดความเสียหายในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขัง แต่นี่เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่รู้จักว่าเขื่อนเจ้าพระยาได้ทำงานอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการจัดการกับสถานการณ์น้ำท่วมขังและมีการปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มความสามารถในการจัดการน้ำ สถานี ซี สอง ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่านลดลงเป็น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ลูกบาศก์วินาที ลดลงจาก สองพันแปดร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์วินาที และระดับน้ำก็ลดลงเหลือ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้า ม.ซึ่งต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดสองหนึ่ง ม.แนวโน้มน้ำก็ลดลงต่อเนื่อง เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท สถานี สี่สิบสาม ก็มีปริมาณน้ำไหลผ่านลดลงเป็น สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์วินาที เท่ากับวันนี้ สถานี ซี ยี่สิบเก้า บี ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จุดรวมน้ำก่อนไหลผ่านกรุงเทพและปริมณฑล มีปริมาณน้ำไหลผ่านเฉลี่ย สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ลูกบาศก์วินาที ลดลงจาก สองพันสองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์วินาทีของวันนี้ กรมชลประทานได้หน่วงน้ำส่วนหนึ่งในบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและปรับลดการระบายท้ายเขื่อนเพื่อลดผลกระทบด้านท้ายน้ำและนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดกรมชลประทานได้ใช้ประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเร่งระบายน้ำในช่วงน้ำลงรวมถึงการใช้สถานีสูบน้ำที่ตั้งอยู่ในบริเวณคลองชายทะเลเพื่อเร่งระบายน้ำออกทะเลอีกทางหนึ่งนี่คือการจัดการพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังอย่างมีประสิทธิภาพและเร็วที่สุด เขื่อนเจ้าพระยาได้ทำงานอย่างดีในการปรับลดความรุนแรงของสถานการณ์น้ำท่วมขังและการจัดการพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังอย่างรวดเร็วแต่นี่เป็นสิ่ง